บทที่579ความตายของระดับ99แผนดังกล่าวได้รับการปฏิบัติอย่างสมบูรณ์แบบและแม้แต่หลงเสี่ยวเหยาก็ถูกจับได้ ระดับ99 2คนของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ทั้งหมดตกหลุมพราง และลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์กำลังจะเสร็จสิ้นแม้ว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่เหลือจะหนีไป แต่สวีเทียนหรันก็ไม่สนใจอีกต่อไปหากไม่มีทั้งสองนี้ภัยคุกคามจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะไร้ค่า ไม่ยากเกินไปที่จะทำลายปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่เหลืออยู่ กลุ่มผู้ฝึกสอนจิตวิญญาณมังกรของจักรพรรดิอยู่กับสวีเทียนหรันเพื่อปกป้องเขา ในขณะที่กลุ่มผู้ฝึกสอนวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายอีก3กลุ่มกระจัดกระจายอยู่บนท้องฟ้ารอบๆพระราชวัง อุปกรณ์วิญญาณตรวจจับทุกประเภทถูกล็อกไว้ในบริเวณนี้ เมื่อทั้งสองรอดชีวิตจากการระเบิดครั้งใหญ่พวกเขาจะพบกับการโจมตีที่รุนแรงอย่างแน่นอนพวกเขาเป็นขั้นตอนสุดท้ายในทางตันนี้ ในเวลานี้กองทหารจำนวนมากได้หลั่งไหลเข้ามาจากทุกทิศทางรอบพระราชวังแล้ว ผู้คนกระจัดกระจายและมีการประกาศใช้กฎอัยการศึกภายในรัศมีหลายสิบไมล์รอบพระราชวัง ฮัวอีห้าวและถังอูถงไม่รวมอยู่ในรายการนี้โดยธรรมชาติ ภายใต้การคุ้มครองของทักษะวิญญาณจำลองพวกเขาเข้าสู่ช่วงนี้ได้อย่างง่ายดาย แสงสีส้มสดใสยังคงดำเนินต่อไปซึ่งแสดงให้เห็นว่าพลังระเบิดภายในนั้นน่ากลัวเพียงใด ฮัวอีห้าวไม่ต้องการถูกโจมตีอย่างแน่นอนอุณหภูมิภายในมีแนวโน้มว่าจะสูงถึงหลายพันองศาเซลเซียส ซึ่งเป็นเพียงสิ่งที่ร่างกายมนุษย์ไม่สามารถทนได้แม้ว่าเขาจะเป็นสุดยอดน้ำแข็งก็ตาม การเคลื่อนไหวของอาณาจักรสุริยันจันทรานี้โหดร้ายเกินไปจริงๆจี้จือนี่คือแผนของคุณหรือของสวีเทียนหรัน บนท้องฟ้าจี้จือยังมองเห็นทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนพื้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา แตกต่างจากการเยาะเย้ยและความพึงพอใจของสวีเทียนหรันรอยยิ้มของเธออ่อนโยน ในวังบุคคลสำคัญทั้งหมดได้ย้ายออกไปแล้วรวมถึงลูกชายของเธอเหลือเพียงคนรับใช้ภายใน บางคนที่เคยสร้างความสับสนให้กับเย่ซีสุยถ้าเย่ซีสุยตายบางคนจะต้องถูกฝังร่วมกับเขาใช่ไหม จี้จือคิดว่าเย่ซีสุยและหลงเสี่ยวเหยาจะต้องตายหากพวกเขาไม่ตาย อีเฮาจะเผชิญหน้ากับพวกเขาในอนาคตอันใกล้นี้เย่ซีสุยจะไม่ปล่อยเขาไป และเขาจะไม่ปล่อยเย่ซีสุยไปทางออกเดียวคือให้หนึ่งในนั้นตาย อีเฮาฉันช่วยคุณสังหารศัตรูที่แข็งแกร่งสองคนอีกครั้งไม่ต้องกังวล จี้จือยิ้มอย่างมีความสุขเมื่อเธอคิดว่าหัวอีเฮาจะปลอดภัย แต่ความสุขของเธอยังคงขมขื่นอยู่เพราะผู้ชายคนนี้ไม่มีทางเป็นของเธอได้ แต่เธอก็ยังยินดีที่จะทำสิ่งต่างๆเพื่อเขาทั้งที่เธอก็รู้ว่าเขาไม่อยากทำแบบนี้ จี้จือชอบใช้วิธีที่ง่ายที่สุดในการแก้ปัญหาอยู่เสมอและปัญหาของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็กำลังจะได้รับการแก้ไข สิ่งเดียวที่น่าเสียดายคือพลังของสวีเทียนหรันไม่ได้อ่อนแอลงมากนัก ยังมีปรมาจารย์จำนวนมากอยู่รอบตัวเขาแน่นอนว่ามีแผนอื่นกำลังดำเนินการอยู่ แผนการสังหารเย่ซีสุยโดยแลกกับพระราชวังเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหากไม่มีพระราชวังก็จะไม่มีเครื่องนำทางวิญญาณแบบบีบอัดพลังงานสูง และการใช้เครื่องนำทางวิญญาณแบบบีบอัดพลังงานสูงของหมิงตูก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ภายใต้การกระตุ้นของจี้จือพลังงานของอุปกรณ์วิญญาณอัดพลังงานสูงทั้ง4ถูกอัดฉีดเข้าไปใน4ชิ้นนี้ในพระราชวัง ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะมั่นใจได้อย่างไรว่าพลังระเบิดจะไม่รั่วไหล สิ่งที่เรียกว่าการสมรู้คิดคือการใช้สิ่งที่ต้องทำและสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพื่อทำให้แผนสำเร็จ เขาเป็นคนเที่ยงตรงและเที่ยงตรงแต่เขาไม่กลัวว่าคนอื่นจะไม่ถูกหลอก สิ่งที่ผลักดันให้เกิดการดำเนินการตามแผนการสมรู้ร่วมคิดคือพลังแห่งโชคชะตา เมื่อคิดถึงสิ่งนี้จี้จือก็ยิ้มอย่างมีความสุขมากยิ่งขึ้นแม้ว่าหัวอีห้าวไม่เคยเป็นของเธอ แต่ก็ยังมีคนคนหนึ่งที่เป็นของเธอและนั่นก็คือลูกชายของเธอ ชื่อของเขาคืออีเฮาตรงข้ามกับอินและเฮาคือฮานดังนั้นลูกชายของเธอจึงชื่ออินฮาน แน่นอนว่าสวีเทียนหรันไม่รู้ว่าภรรยาของเขาที่อยู่ข้างๆมีความคิดเช่นนั้นอยู่ในใจ ในเวลานี้เขารู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งความสามารถในการสังหารสองคนนั้น นับเป็นครั้งแรกในอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างแน่นอนแม้ครั้งสุดท้ายที่เขาฆ่าตู่ผู้สือ เขาก็ยังไม่ตื่นเต้นมากนักหากคุณไม่ถูกวางยาพิษถึงตาย แสดงว่าคุณกำลังฆ่าตัวตายและถ้าคุณไม่ถูกวางยาพิษถึงตายคุณก็ไม่ใช่ระดับ99 การต่อสู้เพื่อสังหารสองคนครั้งนี้จะต้องลงไปในประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน นี่คือความสำเร็จของสวีเทียนหรันโดยธรรมชาติ 555 สวีเทียนหรันมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วหัวเราะ เสียงหัวเราะดังกึกก้องและทำให้ส้มที่อยู่ข้างๆเขาตกใจ ลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้พินาศแล้วเป้าหมายของเราคืออาณาจักรทั้งสอง จี้จือฉันจะให้เวลาคุณ1 ปีในการจัดระเบียบกองทัพใหม่เติมทหารและเติมวิญญาณที่ปรึกษาหลังจาก1 ปี ฉันจะสั่งให้คุณรับหน้าที่เป็นผู้พิชิตอีกครั้งคุณจะรวมทวีปเข้าด้วยกันแทนที่ฉัน ฉันจะทำให้ทวีปโต้หลัวทั้งหมดสั่นสะเทือนภายใต้กีบเหล็กของอาณาจักรของฉัน และทำให้พวกเขาหวาดกลัวในแสงสว่างแห่งวิญญาณนำทางเมื่อประเทศสุดท้ายถูกทำลาย ทวีปนี้จะไม่เรียกว่าทวีปโต้หลัวอีกต่อไปแต่เป็นทวีปสุริยันจันทรา วังสูงสุดแห่งโลกปรมาจารย์รอจนกว่าเราจะรวมเป็นหนึ่งเดียวในวันนั้นเมื่อแผ่นดินใหญ่มาถึง สถาบันสื่อไหลเคอร์ก็จะยอมจำนนต่อเราในตอนนั้นสถาบันการศึกษาและเติมเต็มความปรารถนาในวัยเด็กของฉัน สำหรับสถาบันสุริยันจันทราปล่อยให้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสุริยันจันทราของเราตลอดไป และช่วยให้อาณาจักรสุริยันจันทราของเราสืบสานต่อไปนับพันปี ฝ่าบาททรงพระเจริญ กลุ่มราชวงศ์อยู่ที่นี่แล้วจี้จือพาพวกเขาลงจากภูเขาและตะโกนขอให้มีชีวิตยืนยาว ดวงตาของสวีเทียนหรันเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและเขารู้สึกตื่นเต้นมากจนควบคุมตัวเองไม่ได้ ดูเหมือนเขาจะได้เห็นทั่วทั้งทวีปโตหลัวตัวสั่นและยอมจำนนอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเขา คงเต๋อหมิงลอยอยู่ข้างหลังสวีเทียนหรันอย่างเงียบๆโดยมีแสงจางๆส่องเข้ามาในดวงตาของเขา ใช่ตราบใดที่พวกเขามาจากอาณาจักรสุริยันจันทราใครจะไม่ตื่นเต้นกับคำพูดของสวีเทียนหรัน หลังจากที่แสงสีส้มแดงกินเวลานานถึง1 ใน 4ของชั่วโมงเต็มในที่สุดมันก็เริ่มสลายตัว แต่อัตราการสลายตัวนั้นช้ามากและโล่เจ็ดสีที่สร้างขึ้นโดยตัวนำวิญญาณการบีบอัดพลังงานสูง4ตัวนั้นจริงๆแล้วมืดลง จนบางจนมองเห็นเพียงแสงเจ็ดสีที่กระพริบอย่างคลุมเครือ การระเบิดครั้งใหญ่ที่กำลังจะปะทุนั้นช่างน่าสะพรึงกลัวมาก จนแม้แต่โล่นำทางวิญญาณที่เกิดจากอุปกรณ์นำทางวิญญาณที่มีการบีบอัดพลังงานสูงก็แทบจะไม่สามารถต้านทานพลังของมันได้ จี้จือคุณพูดถูก โชคดีที่เราส่งพลังงานส่วนใหญ่จากคู่มือวิญญาณอัดพลังงานสูงในเมืองรอบนอกและในที่สุดก็ต่อต้านมัน หากพลังงานที่น่ากลัวภายในรั่วไหลออกมาฉันเกรงว่า1 ใน 3ของหมิงตูจะพินาศ ตั้งแต่นั้นมาเจ้าก็ทำผลงานได้ยิ่งใหญ่ เจ้าอยากให้ข้าตอบแทนท่านอย่างไร จี้จือยิ้มเล็กน้อยและกล่าวด้วยความเคารพว่าสามารถติดตามฝ่าพระบาทมาโดยตลอด และเป็นสักขีพยานในการเป็นจักรพรรดิผู้การรวมทวีปเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับรางวัลจี้จือ ฮ่าฮ่าพูดได้ดี พูดได้ดีมากสวีเทียนหรันหัวเราะเสียงดังอีกครั้ง เขาไม่ได้ปล่อยตัวตามใจมาเป็นเวลานานแล้วแม้เมื่อเขาขึ้นครองบัลลังก์เป็นครั้งแรกก็ตาม ตอนนี้สิ่งต่างๆแตกต่างไปจากเมื่อก่อนในตอนแรกเขาไม่สามารถควบคุมดินแดนนี้ได้อย่างเต็มที่ แต่ตอนนี้เขาเป็นกษัตริย์สูงสุดอย่างแท้จริงควบคุมทุกอย่างในประเทศทำให้เจ้าหน้าที่และนายทหารทุกคนเคารพสักการะเขา เขาได้รวมอาณาจักรวิญญาณสวรรค์เข้าไปในดินแดนของอาณาจักรโดยสมบูรณ์ และตอนนี้เขากำลังจะทำลายล้างระดับ99ของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อย่างไร เขาไม่จำเป็นต้องระงับอารมณ์อีกต่อไปเพราะไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะตั้งคำถามกับเสียงของเขาได้ จักรพรรดิชั่วนิรันดร์ ช่างเป็นจักรพรรดิชั่วนิรันดร์จริงๆหัวใจของสวีเทียนหรันเต็มไปด้วยอารมณ์คลั่งไคล้และเขาก็กำมือของเขาแน่น ถ้าไม่ใช่เพราะปัญหาเรื่องขาของเขาเขาปรารถนามากแค่ไหนที่เขาจะขับรถและพิชิตด้วยตนเอง และเป็นพยานด้วยตาของเขาเองถึงความสำเร็จของกองทัพของจักรวรรดิดาวงอาทิตย์และดวงจันทร์ที่พิชิตทั่วทั้งทวีปโตหลัว เปลวไฟสีส้มแดงยังคงสลายตัวอย่างต่อเนื่อง และทุกคนก็ค่อยๆสามารถเห็นสถานการณ์ภายในหน้ากากของไกวิญญาณอาเรอัดพลังงานสูง ด้านในของหน้ากากดูสะอาดมากและไม่มีความยุ่งเหยิงเลยเหมือนกับสิ่งที่ควรจะปรากฏขึ้นหลังจากการระเบิดครั้งใหญ่ แม้แต่พื้นดินก็ยังสะอาดเนื่องจากไม่มีพื้นดินอีกต่อไป จึงมีเพียงหลุมลึกขนาดใหญ่เท่านั้น บริเวณรอบๆหลุมลึกนี้เป็นสีแดงสนิทราวกับว่าแมกมาเพิ่งไหลผ่านมันไป ที่ด้านล่างของหลุมของเหลวสีแดงเพลิงไหลและยังคงจมอยู่เนื่องจากอุณหภูมิสูงแสงภายในจึงบิดเบี้ยวโดยสิ้นเชิง สิ่งเดียวที่ยังคงเห็นได้ในวังเดิมคืออุปกรณ์วิญญาณการบีบอัดพลังงานสูง ที่อยู่ด้านนอกโล่นำทางวิญญาณวงเวทการบีบอัดพลังงานสูงที่มุมด้านนอกสุดทั้งสี่ พวกเขาเป็นคนเดียวที่ยังอยู่ในสภาพดี แต่ควันดำเริ่มลอยขึ้นมาจากพวกเขาเห็นได้ชัดว่าพวกเขาเกือบจะท่วมท้นและกำลังจะเสียหายอย่างสิ้นเชิง ด้วยความที่สามารถสังหารระดับ99ได้2คน อาณาจักรสุริยันจันทราจึงสามารถยอมสละความสูญเสียเช่นนี้ได้สวีเทียนหรันไม่สนใจเรื่องนี้เลย เกิดเหตุระเบิดครั้งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณที่ติดตั้งแบบกำหนดเองระดับ9ทั้งหมด10นัดถูกนำมาใช้เพื่อฝังระดับ99ทั้งสองและพวกมันก็คู่ควรที่จะภูมิใจกับสิ่งนี้ ลูกกระสุนปืนใหญ่นำวิถีวิญญาณทั้ง10ลูกที่ติดตั้งแบบกำหนดเองเหล่านี้ล้วนมีคุณสมบัติเหมือนกัน พลังงานสูงระเบิดได้อุณหภูมิสูง นั่นคือสิ่งที่พวกมันทำ กระสุนปืนใหญ่นำวิถี9ระดับสามารถทำลายเมืองขนาดกลางได้อย่างง่ายดาย แต่ตอนนี้พลังของกระสุน10นัดถูกบีบอัดเข้าด้วยกัน อุณหภูมิสูงและแรงระเบิดที่เกิดขึ้นในพื้นที่ขนาดเล็กนี้อาจไม่ใช่พระเจ้าที่แท้จริงด้วยซ้ำสวีเทียนหรันยิ้มอย่างมีความสุขและสิ่งที่เขาต้องทำต่อไปคือทำความสะอาดสิ่งสกปรก ปัง ด้วยเสียงที่อู้อี้ลึกในที่สุดวิญญาณอัดพลังงานสูงก็ถูกครอบงำและระเบิด ควันสีดำหนาทึบลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าและม่านแสงเจ็ดสีบนท้องฟ้าก็หายไปจากนั้นปฏิกิริยาลูกโซ่ก็เกิดขึ้นควันหนาทึบระเบิด ในที่สุดพวกเขาก็พังทลายลงแต่จุดประสงค์ก็บรรลุผล ครั้งนี้ราคาที่จ่ายโดยอาณาจักรสุริยันจันทรานั้นไม่น้อยเลยการตายของวิศวกรวิญญาณระดับ92คน การฝังคนรับใช้จำนวนมากในวังความเสียหายของการบีบอัดพลังงานสูงล่าสุด4ตัว อุปกรณ์วิญญาณและความเสียหายของอุปกรณ์วิญญาณระดับ90ตัว กระสุนระเบิดถ้าสิ่งเหล่านี้วัดกันเป็นเงินมันก็เพียงพอที่จะสร้างเมืองใหญ่ได้ แต่สวีเทียนหรันยังคงมีความสุขมากเพราะหากทั้งสองได้รับอนุญาตให้ทำอะไรก็ตาม พลังทำลายล้างที่พวกเขาสามารถทำได้นั้นเทียบไม่ได้กับเมืองอย่างแน่นอน หากปราศจากการป้องกันของโล่สีสันสดใสการไหลเวียนของอากาศที่มีอุณหภูมิสูงเป็นพิเศษก็พุ่งออกมา และกระจายไปรอบๆในทันทีในช่วงเวลาสั้นๆอุณหภูมิทั่วหมิงตู้ก็สูงขึ้นมาก โดยเฉพาะบริเวณใกล้กับพระราชวังซึ่งมีอากาศร้อนจัด ไม่มีอะไรที่เราสามารถทำได้เกี่ยวกับเรื่องนี้โชคดีที่สวีเทียนหรันได้รับการเตรียมพร้อม และทีมมังกรน้ำได้เริ่มพ่นน้ำออกไปอย่างรวดเร็วไปรอบๆแล้วเทลงในหลุมขนาดใหญ่ในพระราชวัง จู่ๆหมอกหนาก็ลอยขึ้นมากลายเป็นหมอกขนาดใหญ่ซึ่งน่าตื่นตาตื่นใจมาก สวีเทียนหรันผู้ซึ่งถูกลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าพูดกับจี้จือที่อยู่ข้างๆเขาด้วยรอยยิ้ม เมื่อถึงเวลาที่พระราชวังถูกสร้างขึ้นใหม่พระราชวังใต้ดินจะไม่จำเป็นต้องถูกขุดอีกต่อไป มันอยู่ลึกกว่าเดิมแล้วและบริเวณโดยรอบพื้นที่ถูกอบด้วยอุณหภูมิสูง มันจะต้องแข็งตัวมากขึ้น ดีดีเสียงเตือนดังขึ้นทันทีเสียงปลุกดังขึ้นอย่างกระทันหัน และกลุ่มวิศวกรราชวงศ์ซึ่งได้ผ่อนคลายไปบ้างแล้วในอากาศได้ปล่อยเกราะป้องกันที่เชื่อมโยงกันทันที เพื่อปกป้องสวีเทียนหรันจี้จือและคนอื่นๆความปลอดภัยของจักรพรรดิเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเวลานี้อย่างไม่ต้องสงสัย เกิดอะไรขึ้นสวีเทียนหรันตะโกนอย่างแหลมคม ฟาบาท มีพลังวิญญาณผันผวนและความผันผวนทางจิตปรากฏขึ้นด้านล่าง มันใหญ่มากและครอบคลุมพระราชวังมีคนรายงานไปยังสวีเทียนหรันทันที อุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณที่ทันสมัยที่สุดอยู่ที่นี่แล้ว และสัญญาณของปัญหาเพียงเล็กน้อยก็จะถูกค้นพบ ใบหน้าของสวีเทียนหรันมืดมนทันทีและเขาสั่งโจมตี โจมตีด้วยกำลังทั้งหมดของคุณไปยังพระราชวัง เขาไม่กล้าจินตนาการว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากระดับ99ทั้งสองยังมีชีวิตอยู่ หมอกน้ำกลายเป็นหมอกหิมะเกล็ดหิมะขนาดใหญ่บินอยู่เหนือพระราชวัง และลมหายใจเย็นก็ระบายความรู้สึกแสบร้อนออกไปปิดกั้นอุปกรณ์ตรวจจับวิญญาณและแนวการมองเห็นทั้งหมด เสียงคำรามที่รุนแรงยังคงดังต่อไปหลุมที่ระเบิดในพระราชวังยังคงลึกลงไป รังสีต่างๆทำลายเกล็ดหมี่และพลังระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวทำให้ราชวงศ์หมิงทั้งหมดสั่นสะเทือน จี้จือกำหมัดของเธอโดยไม่รู้ตัวแน่นอนว่าเธอจำต้นกำเนิดของเกล็ดหิมะได้ช่างเป็นคนโง่ คุณมาทำอะไรที่นี่ในเวลานี้คุณจะกอบกู้เทพแห่งความตายคนนั้นเหรอ ทำไม ฮัวอีเฮาจะไม่ให้คำตอบกับเธอเพราะเมื่อมีการยิงปืนใหญ่นับพันนัดเขาได้หลบหนีไปอย่างเงียบๆพร้อมกับถังอู่ถง และหนีไปในระยะไกลภายใต้อิทธิพลของทักษะวิญญาณจำลองและการรบกวนทางจิต กฎอัยการศึกของกองทัพเป็นเพียงเรื่องตลก เสื้อผ้าบนร่างของหลงเสี่ยวเหาหายไปหมดแล้วถูกแทนที่ด้วยเกล็ดมังกรที่ถูกเผาเป็นสีแดงเข้ม ร่างกายของเย่ซีสุยเปล่งรัศมีแห่งแสงออกมา ศักดิ์สิทธิ์ราวกับทูตสวรรค์ศักดิ์ อย่างไรก็ตามร่างของเธอค่อนข้างโปร่งใสและลมหายใจของหุ่นเชิดก็หายไปจนหมด